เส้นเล็ก
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้านวิสูตรเจริญยนต์นะครับ เรือสาพัฒน์แหลมฉบังนะครับ เมื่อคืนรถพังนะครับเลยต้องมาซื้อรถคันใหม่นะครับ เพื่อเสริมกำลังนะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ร้านนำพลหมูย่างเกาหลีใช้นั้นก็จะเป็นเวฟ 110i นะครับ ซึ่งตะแกรงเตาของเรานั้นทำไว้ใส่รุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ ใช้ได้ทุกคันนะครับเวฟ 110i ที่เห็นอยู่นี่นะครับ วันนี้เราเลือกสีน้ำเงินนะครับคันนี้นะครับ ที่นี่ก็คือร้านวิสุทธิ์เจริญยนต์นะครับเครือสาพัฒน์ศรีราชานะครับ วันนี้เดินทางมาซื้อที่นี่นะครับ เป็นร้านประจำของร้านนำพลนะครับ จำหน่าย Honda นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์บริการ Honda โดยเฉพาะนะครับ รถเสียรถพังนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์บริการซ่อมด้วยนะครับ มีศูนย์อะไหล่ด้วยนะครับ เบิกอะไหล่ได้ด้วยนะครับ ให้บริการดีนะครับ ซื้อง่ายนะครับที่นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอช่างประกอบรถนะครับ เพราะว่าเรา ซื้อเสร็จแล้วนะครับ รอช่างประกอบรถก็ รู้สึกหิวข้าวนะครับ ก็หาข้าวทานกันก่อนนะครับ ข้างๆร้านก็จะมี ร้านไก่หมุนนะครับ ไก่หมุนก็จะ มีร้านส้มตำด้วยนะครับ คือซึ่งเป็นร้านเดียวกันนะครับ หากินข้าวก่อนนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ รอรถรอช่างประกอบรถให้นะครับ ก็จะเป็นใส่น้ำมันเครื่องหมุนกระจก ใส่ทะเบียนป้ายแดงนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นป้ายแดงนะที่นี่นะครับ ใครเข้ามาก่อน ไหนคันไหนอ่ะ ที่มาถ่ายรูป ตอนนี้ช่างก็ประกอบรถเสร็จแล้วนะครับเอารถมา ส่งแล้วนะครับ คันนี้นี่เองครับ ของแถมก็มีหม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็แจ็คเก็ตนะครับ เป็นเสื้อแจ็คเก็ต แล้วก็หมวกกันน็อก1ใบนะครับ ก็มีน้องๆนะครับ พนักงานขายนะครับ มาแนะนำการใช้รถนะครับ ว่าตรงนี้ใช้อย่างนี้ตรงนั้นใช้งั้นนะครับ คือความจริงนะครับก็ พอประมาณพอคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นการแนะนำการใช้รถธรรมดานี่แหละนะครับ คือความจริงเราใช้เป็นแล้วนะครับ คือ รถก็มันเหมือนกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ
แถมก็จะมีหม้อหุงข้าวหมวกกันน็อกแล้วก็แจ็คเก็ต ใส่รถเลยค่ะ
นำรถมาถึงบ้านก็จัดการใส่ตะแกรงเตาเพื่อเตรียมความพร้อมเลยนะครับ อันนี้เป็นเวลาตอนเย็นๆนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ จะเตรียมรถเพื่อทำงาน เตรียมความพร้อมนะครับ เมื่อลูกค้าโทรมานะครับ ก็ พร้อมที่จะเอาหมูกระทะนะครับ เตานะครับ แล้วก็ถ่านนะครับ ขึ้นรถได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สนับสนุนนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะส่งกันได้ทันทีนะครับ ชุดละ300นะครับ เบอร์โทร 0815756220 นะครับนำพลหมูย่างเกาหลีเครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ หรือว่าท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็มาที่ร้านได้นะครับ วันนี้ก็คนเต็มร้านเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตอนที่ลูกค้าเยอะๆก็ถ่ายไม่ทันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นำพลหมูย่างเกาหลีเครือสหพัฒน์แหลมฉบัง